สวัสดีนะคะเพื่อน ที่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา รดน้ำต้นไม้นะคะกับ พืชพันธุ์ที่ ได้ เป็น ติดดอกกำลังจะออกลูกเนาะเป็นมะเขือเนาะก็มีมะเขือแล้วก็มีระมุดนะคะมีละมุดนะ คราวนี้พี่สิริก็จะใช้ ตัว ปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยสูตร ที่สำหรับเร่งการเจริญเติบโตของ การติดดอกออกลูกนะคะ พี่สิริจะใช้จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวที่พี่สิริทำเอาไว้นะคะ ทั้ง3ตัวนี้นะคะเพื่อน นี่ ด้วยวิธีการทำเนาะพี่สิริก็ทำผ่านมาแล้วหลาย EP ที่ผ่านมาถ้าเพื่อนเพื่อนใหม่นะเพื่อนๆใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีการทำ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวทำอย่างไรนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำอย่างไรและจุลินทรีย์ถั่วเหลืองทำอย่างไรให้กลับไปดูนะคะให้กลับไปดูกดไปที่ มีหลายๆช่องนะวิธีขึ้นว่าวิธีการทำนะวิธีการทำของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำอย่างไรหรือกลับไปที่ย้อนไปที่ playlist ที่ช่อง Sirirat Organic Garden นะคะก็ กดเข้าไปที่ playlist แล้วหาวิธีการทำของฮอร์โมนน้ำซาวข้าววิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้แดงทำอย่างไรนะคะพี่สิริมีวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะวิธีขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงภายใน3วันแดงก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนแล้วก็จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะ ซึ่ง ในช่อง Sirirat Organic Garden นะคะก็จะมีวิธีการตอนกิ่งวิธีการปักชำควบแน่นหรือไปที่ช่อง ของพี่ต้อมนะพี่ต้อมรักการปลูกพี่ต้อมปลูกผักสวนครัวนะคะ แอดเข้าไปในช่องต้อมรักการปลูกหรือต้อมชฎาพรปลูกผักสวนครัวนะ ก็จะมีขึ้นมานะคะแล้วก็เข้าไปที่ วิธีการทำเนาะวิธีการทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ย น้ำหมักปลานะก็จะมีวิธีการทำให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่นะคะเพื่อนๆใหม่หรือถ้าเพื่อนๆเก่าที่คิดว่าจะดูว่า แต่ละช่องปลูกผักงามอย่างไรนะคะเราก็เข้าไปดูในช่องของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก็ ที่แอดทำช่องสวนอินทรีย์หรือทำปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีวิธีการบอกว่าปลูกผักอย่างไรนะปลูกผักกินเองปลูกอย่างไรให้งามนะแล้วก็วิธีการทำปุ๋ยนะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างในสาระแต่ละช่องนะคะก็มาแชร์แล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะแต่วันนี้3ตัวนี้นะคะ ปุ๋ยน้ำ3ตัวนี้พี่สิริจะไป เอาไปบำรุงพืชผักผลไม้นะคะหรือพืชผักที่กำลังติดดอกออกผลนะคะเพื่อไปเร่งการเจริญเติบโตเร่งให้ ออกดอกออกลูกนะติดลึกแล้วก็ทำให้ขั้วดอกเหนียวแน่นนะคะไม่ร่วงนะดอกไม่ร่วงนะก็จะได้ติดลูกออกผลนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนมาแชร์แล้วก็มาดูนะคะว่าตอนนี้ต้นมะเขือของพี่สิริก็กำลังจะติดดอกเนาะกำลังจะติดดอกเราก็จะเอาตัวนี้ไป เร่งการติดดอกออกลูกนะให้ต้น ผลไม้แล้วก็ต้นพืชผักของเรานะคะ สิ่งแรกเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะว่าพี่ สิริจะผสมส่วนผสมอย่างไรนะอันนี้ไม่มี สูตรที่เป็น มาตรฐานเนาะอันนี้เราใช้ อัตราส่วนตามแต่ที่เราจะใช้นะแต่ก็อย่าใช้มากเกินไปเพราะว่า ความเป็นกรดของน้ำจุลินทรีย์ถ้าเราหมักไว้เกิน2 สัปดาห์หรือเกิน1 เดือนแล้วเนี่ยความเป็นกรดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อัตราส่วนที่น้อยลงแล้วก็ไปผสมกับน้ำนะ นี่เตรียมน้ำไว้นะ ถังนี้จะเป็นถัง50 ลิตรเนาะถัง50 ลิตรซึ่งพี่สิริก็ใช้ ทำผสมน้ำจุลินทรีย์นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ถ้วยนะที่พี่สิริใช้1ถ้วยนี้เลยนะนี่ ผสมลงไปในน้ำ50 ลิตรนะคะ นี่เพื่อน พี่สิริก็เอาน้ำมารดนะคะนี่เห็นไหมคะ กำลังติดขั้วออกดอก นะออกดอกเตรียมจะติดออกลูกเนาะเยอะอยู่เนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็รดราดใช้วิธีการ รดราดนะใช้วิธีการรดราดลงไปนะคะไม่ได้ฉีดพ่นนั้นเพื่อนนะให้รดราดเลยเพราะว่า ใช้ในฝักบัวเนี่ยนะรดราดลงไปนะ ก็ ดูแล้วก็ต้นก็งามดีเนาะเพื่อนเนาะเห็นไหมคะ กำลังจะติดเนาะ ก็ให้ จุลินทรีย์ ทั้ง3ตัวนะคะพร้อมกับฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะในฮอร์โมนน้ำซาวข้าวก็มีส่วนผสมไปพี่สิริใช้ไข่นะใช้ไข่มาทำการหมักฮอร์โมนน้ำซาวข้าวด้วยในไข่มันก็จะมีแร่ธาตุสารอาหารทั้งโปรตีนและแคลเซียมเนาะทั้งโปรตีนแคลเซียมนะแล้วก็มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสในไข่หนึ่งใบมีแร่ธาตุสารอาหารที่เยอะมากนะคะและในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะก็จะมี พี่สิริก็ใช้เปลือกไข่ด้วยนะคะในไข่ก็ในเปลือกไข่มันจะมี การย่อยสลายเอนไซม์ของแร่ธาตุ ฟอสฟอรัสนะแล้วก็แคลเซียมนะคะซึ่งเราก็จะใช้สารเหล่านี้มาช่วยบำรุงต้นพืชพันธุ์ผักของเรานะคะให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ ติดดอก ขั้วดอกก็จะแน่นนะไปบำรุงให้ออกลูกออกผลนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็น สูตรสำเร็จที่เพื่อนๆชาวเกษตรอินทรีย์ได้แชร์มาพี่สิริก็นำมาใช้แล้วได้เกิดผลจริงนะได้เกิดผลจริงก็จะนำมาแชร์ต่อเพื่อนๆนะคะเผื่อเพื่อนๆที่ อยู่ในพื้นที่ในกรุงหรือจะมีพื้นที่น้อยๆในปลูกผักในกระถางนะปลูกผักในกระถางและอยากให้พืชพันธุ์ของท่านได้เจริญเติบโตได้ธาตุสารอาหารครบถ้วนเหมือนที่ ชาวสวนที่ได้ปลูกลงพื้นดินก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะใช้ปุ๋ยน้ำที่ เป็น สูตรอินทรีย์ปุ๋ยน้ำสูตรอินทรีย์ที่ง่ายๆนะไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีให้มากเพื่อลดต้นทุนนะแล้วก็ประหยัดต้นทุนในครัวเรือนได้ด้วยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วได้สาระและประโยชน์นะคะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะสำหรับวันนี้พี่สิริก็ เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วเราจะมาดูว่าพี่สิริจะพาเพื่อนไปทำอะไรนะคะ เราก็มาติดตามชมกันนะคะเห็นไหมคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆกับต้นมะเขือแล้วก็พืชผักในสวนของพี่สิรินะคะว่าจะ ได้กินผล ได้กินผลได้กินลูกอย่างไรนะคะเราก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะก็มาติดตามชมนะแล้วเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะคอมเมนต์มีคำแนะนำก็ คอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนะคะว่า จะเป็นอย่างไรหรือแนะนำมาว่าให้พี่สิริทำอย่างไรนะเกี่ยวกับพืชผลในสวนนะคะที่ บางทีเพื่อนๆก็นำมาแชร์เนาะเราก็นำมาใช้และปรับปรุงนะเพื่อให้พืชสวนในสวนของเราได้กินลูก ติดผลได้ดกได้เยอะเนาะไปแล้วนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ต้องไปเก็บกล้วยเนาะกล้วยล้มเดี๋ยวต้องเอามาทำปุ๋ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไกลๆนู่น นู่นนู่นนู่น บรรยากาศยามเช้านั่นเพื่อน นู่นกล้วยล้ม นู่นนอนอยู่นู่น เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาต้นกล้วยมาทำปุ๋ย เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ทำคลิปเพื่อนๆดูเป็นปุ๋ยจากต้นกล้วยนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า